นายสุรชัยวงศ์สุขคนขับรถบรรทุกพ่วงพร้อมทนายความเข้าพบพันตำรวจโทสิงหราชแก้วเกิดมีรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมรวมทั้งรับทราบข้อกล่าวหาฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหลังจากเกิดเหตุชนกับรถไฟเมื่อวันที่ 31 มกราคมเป็นเหตุให้คนขับรถไฟและช่างเครื่องเสียชีวิตเบื้องต้นคนขับรถบรรทุกพ่วงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะและขอต่อสู้คดีในชั้นศาลโดยอ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลแผงกั้นที่ไม่นำแผงกั้นลง
ไง ตั้งแต่เกิดเหตุมาแล้ว
ก็เสียใจครับเสียใจ ไม่รู้ทำยังไงเป็นอุบัติเหตุครับ
เราคิด เรา เราคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ
ก็ พูดยากแล้วครับ
เราอยากฝากถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตไหมครับ
ครับก็จะฝากครับขอโทษอีกครั้งแล้วกันครับ ก็เสียใจครับเสียใจมากเลยครับ
เราคิดว่าเป็นความผิดของเราหรือความบกพร่องของเจ้าหน้าที่
น่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่แหละครับประสานงานกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
นายสรันสิริรัตน์วินยูทนายความของคนขับรถบรรทุกก็เปิดเผยว่าวันนี้ทางพนักงานสอบสวนได้เรียกคู่กรณีก็คือเจ้าพนักงานสัญญาณรถไฟนะคะมาสอบปากคำเพิ่มเติมเหมือนกันแต่ว่าขอเลื่อนนัดออกไปเบื้องต้นทราบว่าฝ่ายคู่กรณีก็มีส่วนในการกระทำประมาทเหมือนกันกับรถบรรทุกเพราะถือเป็นการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายและทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายประเด็นนี้จะต้องไปสู้กันในชั้นศาลค่ะส่วนการช่วยเหลือเยียวยาทางทนายความ มีรายงานบอกว่านายจ้างของคนขับรถบรรทุกก็รับปากบอกว่าจะดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตให้ด้วยค่ะ